สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ จะได้พามาชมนะฮะการให้น้ำของทุเรียนต้นเล็กครับผม ซึ่งปลูกวันนี้เองนะครับ แล้วก็ เปิด น้ำนะฮะในระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจครับ เนื่องจากระบบนี้ เราได้ ใช้ปั๊มน้ำนะฮะ ขนาด 5 แรงนะฮะ เข้ามาประมาณ 2 นิ้ว แล้วจากนั้นก็ใช้ระบบ Airware นะครับ ใช้ตัว Airware 2 ตัวครับผม แล้วก็ทำให้แรงดันน้ำแรงมากเลยครับผม แรงมากเลยครับ เห็นไหมครับ ซึ่งแต่ละต้นเป็นที่น่าพอใจครับ เราก็ต้องให้การให้น้ำนะฮะ ถ้าเกิดให้น้ำเป็นวงแคบเกินไปนะฮะ ก็จะทำให้ มีผลเสียต่อต้นทุเรียนหลายประการด้วยกันนะครับผม ประการแรกก็คือว่าถ้าให้น้ำ ระดับไหนก็แล้วแต่ครับ รากก็จะออกมาเพียงเท่านั้นแหละครับ ถ้าเกิดเราให้น้ำกว้าง วงกว้างนะครับและ ชุ่มให้ประจำก็จะทำให้รากของเขาเนี่ยครับ ก็จะ เดินไปตาม ความชื้นของดินนะครับผม ถ้าเกิดว่า เรา นะครับให้น้ำ ที่ จ่อลงไปกับรากนะครับผมก็จะทำให้รากอาจจะ เน่าได้และเกิดเป็นเชื้อโรคนะไฟท็อปได้นะครับผมโรครากเน่าโคนเน่านะครับแต่การให้น้ำแบบกระจายแบบนี้นะครับ ก็มีผลดีอย่างนี้แหละครับผม ก็ เกิด นะครับทำให้เกิดความชื้น รอบๆทรงพุ่มด้วยนะครับผม ก็จะทำให้ต้นทุเรียนนะฮะได้รับความชื้นจาก ดินนะครับ โดยเฉพาะหน้าร้อน นะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ให้น้ำวงกว้างๆอย่างนี้ครับผม การให้น้ำนะฮะ ของผมก็จะให้เพียง30 นาทีนะครับผม แล้วก็ มันก็จะชุ่ม อย่างเพียงพอแล้วครับ ในวันแรกเนี่ยนะฮะผมก็จะให้เยอะนะครับ จะให้เยอะ เนื่องจากว่า เราอยากจะให้ดิน รอบๆทรงพุ่ม หรือที่เรา ตั้งสร้างโคกขึ้นมานะครับ ต้องเปียกทั้งหมดนะครับ ถ้าเปียกทั้งหมดนะครับทำให้เรา สบายใจได้นะครับ สบายใจได้แล้วก็ทำให้น้ำมันชุ่มแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของ ทุเรียนของเรานะครับผม นะครับ นี่ก็ ถ้าไม่มีระบบแอร์แวร์นะครับ ก็คงจะไม่ น้ำจะไม่แรงขนาดนี้เลยครับ นะครับแรกๆแล้วก็ทำให้เจิ่งนองเลยครับไม่เป็นไร นะไม่เสียหายอะไรเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใน พื้นดินแล้วก็ ตอนการสร้างโคกอย่างนี้ ทำให้การระบายน้ำดีครับผม นะฮะเมื่อน้ำหรือโคลนหรือรากไม่แช่นะครับ ก็ทำให้ ไม่เกิดโรคเชื้อรา โรคโคนเน่ารากเน่าโคนเน่าหรือไฟทอปธอร่านะครับผม ซึ่งก็เป็นปัญหาหนักสำหรับ เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย การทำระบบน้ำก่อนที่จะปลูกเนี่ยนะฮะมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม ก็ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วใช้น้ำลดเอาน้ำลดออกเอาน้ำเอาลากสายยางมานะครับ แล้วก็โจ๊กไปที่ ก้นหลุมเลยหรือว่าตรงที่ โคลนต้นเลยนะครับอาจจะมีผลเสีย ต่อรากพืชได้นะครับผม นี่แหละครับ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาชมนะครับผม ทำให้ เกิดไอเดียนะครับ เราในฐานะที่ปลูกมือการปลูกผู้ปลูกรายใหม่นะครับ ก็จะต้องแลกเปลี่ยนกันเช่นนี้แหละครับผมถ้ามีอะไรก็ สอบถามมานะครับ คอมเมนต์มาก็ได้ครับ นะฮะแล้วถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็สอบถามมาอยากจะให้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์นะครับ ได้ไลค์หรือได้แชร์ประสบการณ์ด้านไหนก็สามารถที่จะแชร์ได้ครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาด นะครับการติดตามชมคลิปดีๆจากลุงหนวดเกษตรออนไลน์ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ